ตอนนี้แบบ KeLe Fruits ของ Bew Pakorn ก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับทุกคนซึ่งเป็นแบบเกี่ยวกับการฟาร์มเลเวลนี่กำลังแยกกันฟาร์มเลย และการตีบอส ลงไปถึงการต่อสู้กันเพื่อล่าค่าหัว การลง raid เพื่อฟาร์มของ ซึ่ง raid นี้ก็จะเป็น raid ของมีฮอกนี่ไง เราจะฟาร์มของก็คือดาบโยรุนั่นเอง สามารถเข้ามาเล่นกันได้แล้วที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน เฮ้ยไอ้น้องรู้หรือเปล่าว่าเขามีกิจกรรมแจก Robux น่ะ
เฮ้ยที่ไหนครับพี่ที่ไหนครับพี่บอกผมหน่อยครับพี่
ก็ที่แอปเกมมิงโก้ยังไงล่ะ ซึ่งเขาเป็นแอปที่มีผู้ดาวน์โหลดถึง 5 ล้านคนเลยนะ และวิธีรับ Robux เนี่ยก็โคตรที่จะง่ายเลยนะ เพียงแค่เราเข้ามาตรงนี้เลยแลก Robux ฟรี และวิธีได้มาก็ง่ายๆเลยเพียงเราทำภารกิจพวกนี้นะครับผมนี่อย่างตัวอย่างเดี๋ยวผมลองทำนี่ฮะเพียงแค่เรากดดูวิดีโอแค่นี้เองนะทำภารกิจไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสได้รับ Robux ฟรีแล้ว แล้วพอผมดูเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้ว3เพชรโอ้โหโคตรชิลเห็นไหมแล้วตอนนี้เพชรของผมก็มีอยู่3เพชรเรียบร้อยนะครับเรามาดูการถอนรางวัลกันบ้างดีกว่า ถ้าเกิดเรามี 172 เพชรเนี่ยเราก็สามารถมาแลกเอา 100 Robux ได้แบบฟรีๆเลยนะทุกคน หรือว่าทุกคนอยากจะเก็บเยอะๆทีเดียวนะครับ 960 เพชรก็สามารถแลกได้ถึง 800 Robux กันเลยทีเดียว ซึ่งทุกคนทำภารกิจเพียง 3 วันก็สามารถที่จะรับ Robux ได้แล้วนะครับทุกคน แล้วเราก็ยังสามารถทำภารกิจเพื่อรับ Robux แบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาจัดระยะยาวนะครับผมสะสมเพชรเนี่ยยังไงก็ทันแน่นอน และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังสามารถหาเพื่อนเล่นเกมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพียงแค่เข้ามาที่จับคู่แบบเร็วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเลือกที่โรบอกแล้วก็ Blox Fruits ละกันนะครับผม เราก็กดค้นหาไปเลยละกัน นี่เลยเราก็จะมานั่งกับน้องๆแบบนี้นะฮะทุกคนและนอกจากนี้นะครับทุกคนเขาก็ยังมีตัวเร่งความเร็วเกมที่จะทำให้มือถือของเราเนี่ยเล่นเกมได้เร็วขึ้นด้วยนะครับทุกคน
หาคนลงดันครับผม มีเพื่อนลงดันด้วยไหมครับ
กดเร่ง speed ปรื๊ดและเพียงเท่านี้ก็สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยนะครับทุกคน อย่าลืมไปดาวน์โหลดเกมมิงโก้ได้ที่ Play Store หรือว่าสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ในวันก่อนเนี่ยนะครับ เราได้ทำทีมผมดำไปแล้วนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่แสดงว่าคุณยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมเราก็มากันในทีมผมขาวนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเป็นผมขาว V2 กันแล้วนะฮะทุกคนแล้วก็เป็น V2 ที่ผมเชื่อว่าน่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าผมขาวที่แล้วเนี่ยผมทำไปเมื่อ 10 เดือนที่แล้วโอ้โหแป๊บเดียวคือจะถึงปีแล้วนะทุกคนโคตรนานเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าทีมผมขาวของเราเนี่ยจะไปได้กี่ wave กันนะครับทุกคน ซึ่งตัวละครตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มาใหม่แบบล่าสุดเลยนะครับผมนั่นก็คือชิการาคิโทมุระนั่นเองนะฮะเพิ่งปลดล็อกจาก Star Pass มานะครับผมแล้วก็อัพเป็น 7 ดาวมาได้นะครับทุกคนเราก็ต้องมาดูว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ตัวละครต่อไปนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัว 7 ดาวน่าจะตั้งแต่ patch แรกของ 7 ดาวเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะนั่นก็คือโกฮังนั่นเองนะครับซึ่งเป็นร่างอะไรจำไม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะผมแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยนั่นก็คือ โกโจนั่นเองนะครับผมอาจารย์โกโจเนี่ยก็จริงๆแล้ว damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะแต่ว่ามี skill หยุดเวลานะครับผมเราก็เลยต้องเอาโกโจมาช่วยนะฮะบอกเลยว่าพอมีโกโจเนี่ยก็น่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมเขาก็คือตัว top แห่ง damage เลยนะครับนั่นก็คือโอบิโตะนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้เลยนะว่าเป็นคู่ปรับกับหัวหน้ายามินะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยมีหัวหน้ายามิแต่คลิปนี้เนี่ยมีโอบิโตะนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมมันชื่ออะไรนะผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะผมขอเรียกมันว่าพระเจ้าแล้วกัน มันชื่ออะไรวะทุกคนใครจำได้คอมเมนต์หน่อยนะครับตอนนี้คือผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับผมลืมเลือนมากแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะมี skill ที่ลดเลือดมอนได้ครึ่งหนึ่งนะครับก็เรียกว่าโกงพอสมควรเลยโอ้โหแต่ผมดูหน้าดูตาแล้วเนี่ยผมขาวแม่งโกงกว่าผมดำว่ะทุกคนทุกคนคิดว่าทีมนี้เนี่ยจะไปที่กี่ wave ครับผมว่านะน่าจะมี90ว่ะจริงนะทุกคนเพราะว่าแต่ละตัวคือมันโหดมากครับแต่ว่าปัญหาคือเราจะอัพตังทันไหมแค่นั้นแหละนะผมคิดว่าตังน่าจะไม่ทันแน่นอนนะครับโอเคเรามาดูกันแล้วกันว่าทีมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กันก่อนเลยแล้วก็กดติดตามเป็นแรงใจให้กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เอาล่ะเมื่อพร้อมแล้วไปเจอกันในด่านเลยครับทุกคนไปกัน
ปีใหม่โปรใหม่ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ร้านมาลุช็อปมีบริการเติม Robux rate 5 และกด game pass ถึง rate 8 ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits King Legacy และแบบอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการกันที่มาลุช็อป
ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหวาง Speed Wagon ช้าไปนิดนึงว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> แล้วตัวละครตัวแรกที่เราจะมาจัดการมอนนะครับผมว่าต้องเป็นโกฮังแล้วแหละทุกคนเพราะว่าโกฮังเนี่ยมันราคาถูกสุดนะครับแล้วก็วงมันเนี่ยถือว่าใช้ได้นะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าโกฮังน่าจะตีช้าเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็วางโกฮังเหมือนเดิมนะฮะทุกคนโอเคครับผมตังมาแล้วเราก็วางโกฮังลงไปเลยนะครับแล้วก็นั่นแหละครับตามคาดโกฮังตี8วิครับทุกคนหวังว่า8วิของโกฮังเนี่ยจะเอามอนอยู่นะฮะนี่ครับ skill แรกของโกฮังก็จะประมาณนี้อุ้ยโคตรเท่เหมือนเขารีเมคมาใหม่วะเนี่ยทุกคนคือผมรู้สึกว่ามันมีพื้นแตกเพิ่มเข้ามาเนี่ยครับเห็นปะรู้สึกว่าแม่งเท่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่าที่โกฮังเนี่ยเปลี่ยน skill มาใหม่นิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเมื่อเรามีโกฮังแล้วเนี่ยผมก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับผมเราก็ทำการอัพคูณ3ไปเลยแล้วกันนะครับผมชั่วโมงเร่งรีบนะฮะตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้นะครับบอลมันวิ่งมาไวซะเหลือเกินครับผมรู้สึกว่าโกฮังเนี่ยอาจจะเอาไม่ไหวอีกสักพักผมจะวางเป็นโทมุระแล้วกันเนี่ยผมลงมาช่วยนี่ฮะเอาไว้ตรงนี้เลยละกันนี่โทมุระลงมาแล้วแล้วก็ตีทุก7วิไหนขอดู skill ของโทมุระก็จะเป็น skill ของใช้กายภาพนะครับผมในการลอยขึ้นไปแล้วก็โจมตีนี่โคตรเท่ปัง หินแตกแบบงงๆเชื่อว่า skill หลังๆของโทมุระน่าจะเท่นะตอนนี้อาจจะยังไม่เท่เท่าไหร่นะครับทุกคนต้องรอเขาก่อนเขายังไม่เกิดเฮ้ยตัว powerful มันเดินไปแล้วนี่หว่าทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหโทมุระถ้าโทมุระอัพก็ตีไม่โดนข้างหลังอยู่ดีเอาไงวะเนี่ยผมต้องอัพโกฮังเหรอวะเนี่ยทุกคนอะอัพโอ้โหแต่โกฮังแม่งแพงจัดเลยครับทุกคนไอ้ว่าผมอัพโหโทมุระก็แพงอะไรวะเนี่ยเอาไงดีเอาไงดีหรือผมต้องเอาเป็นนี่เลยครับผมโอบิโตะของเรานะครับอุ้ยแล้วก็โอบิโตะเนี่ยราคาถูกครับทุกคนราคาใช้ได้เลยนี่ผมก็ทำการอัพโอบิโตะขึ้นไปเพื่อจัดการ powerful ครับเรียบร้อยเชี่ยวงโคตรใหญ่ตัวเนี้ยโคตรโกงผมบอกเลยเนี่ย meta จริงว่าโม้เฉยนะไม่น่าใช่ครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้คือเราตัวมาถึง3ตัวเลยนะครับผมมารับมือต้นเกมยังไงก็ไหวชิลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อัพตังไปก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้โอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อัพตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาเคลียร์แล้วก็ดู skill กันหน่อยละกันนะครับซึ่งตัวละครตัวแรกของเรานะครับผมคิดว่าเราก็น่าจะต้องตรงนี้ไหมวะผมไม่มั่นใจสำหรับวงของตัวละครตัวนี้ว่ะมันชื่อซามัสปะวะหรือมันไม่ใช่ไม่ใช่มันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองวางตัวละครตัวนี้ไว้ตรงนี้หน่อยละกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวเราขอขายโอบิโตะก่อนอ่ะเรามาขอ test ตัวนี้ก่อนละกันนะครับว่า skill มันจะเป็นยังไงโอ้โหแต่เริ่มต้นต้องมีเว้ยตรงนี้ไม่มีไม่ได้นี่ครับผมมันจะเป็นลูกบอลอะไรประมาณนี้เฮ้ยสวยนะถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่ครับมีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยนะฮะแล้วก็นี่ครับผมข้างหลังเปียงเฮ้ยเท่นะเท่จริงเท่จริงแล้วก็อัพต่อขึ้นไปครับมาดูกันว่า skill ใหม่จะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอ้โห เน้นหินกระจายครับตัวละครตัวนี้อะไรวะครับเนี่ยกระจายไม่พักโอ้โหดูเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหหลายๆขีดนะครับผมขั้นหลายๆขีดไม่มี skill ใหม่มาเลยว่ะทุกคนจะมีก็แต่ skill กดมาเลยทีเดียวนะฮะในขั้นสุดท้ายซึ่ง skill กดของเขาเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าใช้โดนทั้งวงหรือเปล่านะที่ได้ยินมาก็น่าจะเป็นการลดเลือดมอนแบบครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองลดก่อนละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงปุ๊บอ๋อไม่ลดไอตัวที่อยู่ในวงเอ้ยไม่ลดไอตัวที่อยู่นอกวงนะครับมันจะลดแค่ตัวที่อยู่ในวงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะตัวละครตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องเอามันไว้ข้างหน้าครับทุกคนเพื่อที่เราจะได้ ลดเลือดมอนนะครับผมจากข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าตอนนี้เราก็ปล่อยมันไปก่อนละกันนะครับผมแล้วก็เอาเป็นตัวละครตัวอื่นมาวางดูก่อนละกันนั่นก็คือ ชิการาคิไหมชิการาคิก็ผมคิดว่ายังนะยังไม่ถึงขั้นของมันวะแต่ว่าผมจะลองวางก่อนละกันนะครับผมอยากเห็น skill ของชิการาคิโทมุระนั่นเองซึ่ง skill ของชิการาคิโทมุระผมมองไม่เห็นเลยเพราะว่าไอ้ skill ตัวนี้เนี่ยมันบดบังไว้หมดแล้วนะฮะโอ้ทำไงวะเนี่ยอะไอชิการาคิมันขายได้ปะวะขายได้โอเคเพราะฉะนั้นผมเอาชิการาคิมารับมือตรงนี้ก่อนละกัน skill แรกก็จะเป็นการกระโดดเข้าไปโจมตีแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อัพขั้นขึ้นไป โอ้โหผมอยากให้มันบดบังว่ะนี่มาวงชิการาคิใหญ่กว่าแล้วนะครับตอนนี้นี่ก็จะเป็นการยิง beam แบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นอัตลักษณ์ของใครวะเนี่ยโคตรเท่โอ้อยากดูชิการาคิเฮ้ยไม่ได้อยากดูไอ้นี่มันชื่ออะไรอ่ะลืมชื่ออีกแล้วนี่ยิง beam แล้วก็มีหินแตกข้างๆด้วยนะครับผมแล้วก็อัพต่อไปนะครับแล้วก็อัพต่อขึ้นมาชิการาคิ skill ใหม่มาอีกแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไง skill นี้โอ้โห ใช้เป็นพลังของ All for One นั่นเองนะครับผมพลังทิ่มแทงอันนี้มันอัตลักษณ์ของใครนะจำไม่ได้แล้วก็อัพต่อขึ้นไปนะครับมี skill กดขึ้นมานะครับสำหรับ skill นี้ตอนนี้ก็คือ skill เนี่ยยังเหมือนเดิมแต่ว่ามี skill กดพูดผิดแล้วก็เป็น AOE แบบทรงกลมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ได้ยินมาว่า skill ของชิการาคิเนี่ยจะเป็น skill ที่ทำให้มอนเนี่ยค่อยๆลดเลือดนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราลองอัพกันต่อขึ้นไปนะครับผมนี่อัพขึ้นมาโจมตี7วินะครับผมแล้วก็มี skill ใหม่ไหมรู้สึกว่าโอ้มี skill ใหม่นิดนึงครับก็คือมันจะลอยลงมาโจมตีเองด้วยนะครับนอกจากที่ใช้ไอ้นั่นแทงลงไปแล้วนะครับก็จะลอยลงไปตีด้วยเห็นไหมฟื้อปาบนี่ครับประมาณนี้โหโคตรเท่เลยครับชิการาคิเดี๋ยวผมลองกด skill ของชิการาคิก่อนครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะฮะกดเข้าไป เฮ้ยเอฟเฟกของมึงยังไงเอฟเฟกยังไงเพื่อนโชว์เอฟเฟกอ้าวไม่โชว์เอฟเฟกเลยครับทุกคนแต่ว่ามีอะไรหมุนๆอยู่รอบตัวนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นพลังทำลายล้างของชิการาคินะครับผมที่อยู่ในร่างสมบูรณ์นั่นเองบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับผมสำหรับร่างนี้แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมโกฮังเนี่ยผมก็อยากจะวางมันนะแต่ว่ามันก็กากว่ะเฮ้ยโกฮังคือมันกากว่ะแต่ไม่เป็นไรอะผมวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับเผื่อไว้เผื่อไม่ถึงวงข้างๆนี้นะฮะโอเคผมก็จะวางไว้แบบนี้แล้วก็อัพต่อขึ้นไปเลยในส่วนของโกฮังนี่ซุปเปอร์พลังขึ้นเต่าโคตรอลังการนะครับผมแต่ละคนตอนนี้อลังการจัดจัดนี่ Final Flash บวกพลังขึ้นเต่าโอเคแล้วก็อัพต่อไปครับสำหรับโกฮังอัพต่อไปยังไม่ตันโอ้โหขาดตังอีกนิดนึงว่ะขาดตังอีกนิดนึงเราก็จะตันนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกฮังก็จะเพิ่ม damage wave ละ60โคตรตึงโอเคตังมาอัพโกฮังขึ้นไปเป็นขั้นสุดท้ายนะครับผมแล้วหลังจากนี้โกฮังก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม damage ตัวเองในทุกๆ wave แต่ว่ามันมีโอกาสตันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่รีบเร่งกับโกฮังอีกแล้วนะครับเราจะเก็บตังไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับนั่นก็คือการวางอันนี้วางโอบิโตะ <laughs> โอเคฮะประมาณนี้ถ้างั้นตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพวกนี้เนี่ยน่าจะจัดการได้นะเพราะว่ามีทั้งชิการาคิเต็มชิการาคิอัพเต็มโกฮังอัพเต็มแล้วก็มีไอ้เจ้าตัวนี้อัพเต็มนะครับผม3ตัวยังไงมันก็เอาอยู่เพราะฉะนั้นเรากดคูณ3เพื่อฟาร์มเงินก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาวางโอบิโตะตอนที่มอนมันเริ่มโหดๆแล้วกันนะตอนนี้มันเอาอยู่ชิวๆครับทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปเลยครับทุกคนไปกันเฮ้ยทุกคนแล้วตอนนี้นะครับตัวข้างหลังเนี่ยเริ่มได้ตีแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมต้องเอาโอบิโตะมาแล้วแหละทุกคนเพราะว่าตังเราก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับเทพเจ้าสงครามต้องมาช่วยทีมแล้วตอนนี้โอเคเราก็ทำการอัพขึ้นไปเลยโอ้โหผมชอบวงนี้มากเลยว่ะทุกคนวงนี้แม่งโคตรใหญ่นะครับผมแล้วก็ตีฟาดฟาดฟาดโอ้โหดู นี่ skill ฟาดโคตรเท่ดูเหมือนไม่เท่แต่จริงๆก็เท่เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยโอเคครับอัพต่อ 1M 1M ขั้นต่อไปคือ 3M โอ้โห 3M ยังไม่ตันอีกนะแล้วประมาณ 3.5M นะครับก่อโอบิโจจะตันแต่ตอนนี้ก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนี่ใช้เงินไปแล้ว3ล้านแต่ว่า damage แค่ 2.2 ล้านอย่างนั้นเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรารอตังค์3ล้านเราก็อัพต่อแล้วกันครับทุกคนเอาล่ะแล้วตอนนี้ที่ wave 59นะครับตังเราก็เหลือๆในการอัพผมก็จะอัพขึ้นไปเลยนะครับผมในส่วนของโอบิโตะนะครับผมนี่ครับอัพไปถึงขั้นสุดท้ายก็จะมีการติดไฟดำด้วยนั่นเองในพร้อมกับ damage 3.64M นะครับผมโอเคแล้วก็ผมคิดว่าผมจะวางอีกสักหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับผมค่อยไปวางตัวละครตัวอื่นนะเพราะว่าตัวนี้นะผมจะปรับเป็นลาดครับนี่ครับก็คือตีข้างหน้าอย่างเดียวเหมือนเดิมใครที่ออกมาก็ต้องโดนตีนะครับผมโดนติดไฟดำแล้วก็ตัวที่2มาแล้วเราก็วางลงไปเลยแล้วก็อัพต่อเลยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ตึงสักเท่าไหร่นะแต่ที่ผมก็จะปล่อยให้ ทีมพวกนี้เนี่ยตีไปก่อนนะตอนนี้อาจารย์โกโจยังไม่มาเลยว่ะทุกคนเราควรจะต้องวางอาจารย์โกโจไว้สักหน่อยนะครับผม เพื่อป้องกันอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่ครับผมอันนี้คือเป็นอาจารย์โกโจที่กันเผื่อเรากดไม่ทันนะครับผมแล้วก็มาใช้อาจารย์โกโจฝั่งนี้อะไรประมาณนี้เนี่ยนะนี่ครับเราวางไว้ทุกที่เลยตอนนี้กี่ตัวแล้ววะเนี่ย4ตัวผ่านไปของอาจารย์โกโจโอ้โหหน้าบ้านบอกเลยว่าได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมตอนนี้อาจารย์โกโจนี่คือแบบวงใหญ่มากโอเคตอนนี้อาจารย์โกโจ6ตัวนะครับผมวางไว้ตรงนี้แล้วก็อีก2ตัวเนี่ยผมจะเอาไว้สแปมขายนะครับผมขายวางเหมือนเดิมนี่ตังมานิดหน่อยเราก็มาอัพโอบิโตะนี่ครับโอบิโตะก็เหมือนเดิมครับขาดตังอีก3.5 ล้านเดี๋ยวเรากลับมาแล้วกันทุกคนกลับไปเก็บตังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า3.5 ล้านเนี่ยกว่ามันจะถึงจะ wave เท่าไหร่กันวะเนี่ยไม่เป็นไรน่าจะกลับมาประมาณ70กว่าเกือบ80เลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไปกันโอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราเดินทางกันมาที่ wave 79นะครับตอนนี้มอนก็เริ่มที่จะมาไกลแล้วนะแต่ว่าตังเราก็มาแล้วเช่นเดียวกันนี่ครับผมอัพโอบิโตะตันไป2ตัวแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมีโอบิโตะตีข้างหน้าแล้วก็ตีข้างหลังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะผมคิดว่าเราควรที่จะต้องปิดเอฟเฟกต์ว่ะไม่งั้นเนี่ยเรามองมอนไม่เห็นแน่นอนนะครับผมนี่เอฟเฟกต์ปิดลงไปมอนวิ่งไปถึงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยผมก็จะกดอาจารย์โกโจก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามอนมันค่อนข้างที่จะวิ่งไวเกินไปแล้วเราต้องหยุดมันไว้ก่อนนะฮะนี่ครับหยุดมันไว้ก่อนใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนี่ครับผมตัววงตัววิ่งอะไรก็ตามแต่นะครับผมหยุดไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ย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 อุตส่าห์หยุดไว้มันก็ตุยหน่อยดิวะตังไม่มีเลยเนี่ยตอนเนี้ยตังไม่มีจะวางใครเลยนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหผมว่าตัวนี้ก็จำเป็นนะต้องวางข้างหน้าเลยทุกคนก็คือต้องลดเลือดมันครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ตังเราก็ไม่พอที่ไปลดเลือดใครอะดิอาจารย์โกโจก็ยังไม่มีตังที่จะวางเลยตอนนี้โอ้โหโคตรเศร้าแม่มันจะนักหนานักหนาจริงนะทุกคนตอนนี้โอ้โหนี่ครับกดจุดเวลาไว้ก่อนละกันตังไม่มีครับทุกคนโคตรเศร้าเลยชีวิตผมตอนนี้ อ่ะหยุดไว้ก่อนพวกนี้ เอ็งใจเย็นๆกันหน่อยดิเพื่อน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดี๋ยวก็สะดุดล้มหรอกเพื่อน อย่าวิ่งอย่าวิ่งไววิ่งไวเกินเดี๋ยวสะดุดล้มนะจ๊ะ นี่ครับโอเค เราก็ทำการหยุดเวลาไว้เรื่อยๆหยุดเวลาไว้สะดวกอร่อยได้ทุกยูโรไม่เกี่ยวแล้วโอเค โอเค กดไปป้าบนี่โอ้โหโอ้ไอตัวนี้ยังไม่ตันอีกไอตัวลดเลือดเนี่ยทุกคน อย่างเศร้า แล้วอาจารย์โกโจผมอัพไม่ทันอีกแล้ว โอ้เวรกรรมจริงเอ้ยกดเลย โอ้โหกดไม่โอ้โห นี่กดเลย กดเลยกดเลย ดันกลับได้อยู่ไม่แย่เท่าไหร่ เรายังพอดันกลับได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องแลกทุกอย่างเพื่ออัพอาจารย์โกโจ โอ้โห ตังก็ไม่มีแล้วตอนนี้ เราก็ได้แต่หวังว่าทีมเราเนี่ยจะดันมอนกลับไปได้นะครับผม แต่ก็น่าจะได้อยู่นะเนี่ยตอนนี้ยังถือว่าดีทำได้ดีเลยนะครับผม ค่อยๆดันมอนกลับไป ว่าตอนนี้มันมีตัวติดเลือดด้วยไง อึ๊บนี่ผมจะไม่ skip เลยละกันผมจะให้ดูความตึงของทีมนี้ ของอาจารย์โกโจและผองเพื่อนนะครับผม นี่เฮ้ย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 ตัวนี้ได้ไงอะ โอ้ไม่ทันนี่ครับถ้าไม่ทันเราก็แค่กดตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้แม่งเอ้ย มันทันกันแล้วดิ นี่ครับ โอเค เราต้องกดในที่ที่ดีที่สุดละมั้ง85แล้วครับทุกคนตอนนี้ผมทายไว้เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้ ผมทายไว้87 88แล้วบอกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าตอนนี้85ผมว่าได้อยู่นะไม่แย่นะตอนนี้รู้สึกว่ายังพอได้นะครับผมเรายังเหมือนจะรับมือมอนได้อยู่ถ้าไป8 87เนี่ยนะถ้าไป87ปุ๊บผมจะไปกด skill ตัวนี้ครับเพราะว่าเราต้องการตัง 800,000 นะทุกคนตอนนี้ต้องการตังด่วนให้ตังไม่มาช้าจังวะตอนนี้ผมต้องการตังด่วนครับอ้ายหยุด ต้องการตังด่วนเขาไอ้ตัวนั้นมันจะตายไหมเนี่ยเพื่อน มันจะตายให้เราไหมเนี่ยโอเคครับตายครับ ตายครับโอ้โหตัวนี้ไม่หยุดครับ ไม่หยุดครับ ไม่หยุดก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับผม มาวางไว้ข้างหลังก่อนเลยอาจารย์โกโจ โอ้โหเฮ้ยไวยังอ่ะเฮ้ยโอ้คูณสอง คูณสองเฮ้ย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  เฮ้ยมาไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยโซโลโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ นิดเดียวครับทุกคนตอนนี้นิดเดียว นิดเดียวครับทุกคนตอนนี้โอ้ โอ้โน อุ้ย88 88ได้เอาเรื่องอุ้ย เอาว่ะยังไปต่อยังไปต่อได้ยังไปต่อได้ ยังไปต่อได้ทุกคน อุ้ย เอาว่ะเอาเคลียร์มาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้องมาดิน้อง มาดิน้องเอื้ออู้เรียบร้อย88ว่ะทุกคนโคตรตึงเอาเรื่องอยู่นะทีมนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยที่เด่นๆเลยคือโกโจเลย <laughs> ถ้ามีตัวอื่นมาด้วยนะถ้าแบบมีโซลโลอะไรเงี้ยโอ้โหมันแน่ครับทุกคนแต่ว่าก็ถือว่ามาได้ไกลแล้วครับสำหรับทีมผมขาวตอนนี้นะ
โอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมรวมคนผมขาวของเรานะครับ
ก็ไปได้ทั้งหมด88 wave เลยนะโอ้โหโคตรตึงโคตรโหดโคตรเอาโคตรอันตรายนะครับสำหรับทีมนี้นะ the แบกจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นโกโจนะโกโจกับโอบิโตะนะครับถือว่าทำงานได้ดีเลยแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือผมพลาดไปนิดนึงนะครับนั่นก็คือไม่ได้อัพให้มันตันนั่นเองนะฮะ
เสียดาย
จัดนะครับแต่ก็ถือว่าไปได้ไกลเกินคาดนะครับผมไม่คิดว่ามันจะไปได้ไกลขนาดนี้แต่เนาะประมาณนี้แหละนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูทีมไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมเราจะจัดให้อย่างแน่นอนนะฮะคิดว่าทีมไหนตึงเนี่ยขอกันมาได้เลยสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบายเจอกัน